พี่ครับผมติดดอยหุ้นฮิมเนี่ยลบ 50% ควรขายไปลงตัวอื่นไหมครับ หรือว่ารอครับ ถึงทุกคนนะครับที่เราเข้าไปยอดดอยแล้วติดดอยแบบนี้นะฮะ ผมว่ามันมีทางเลือกทั้งหมด 4 ทาง คืออย่างแรกนะครับ ถ้าคุณพี่ขายนะครับ แล้วเอาไปลงตัวอื่นนะครับ มันจะมีตัวไหนบ้างที่พี่ไปลงนะครับ แล้วมันบวก 100% เพื่อที่จะกลับไปยอดเดิมที่คุณพี่เสียไปนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าคุณพี่มั่นใจในหุ้นตัวนี้มากๆนะครับว่ามันจะกลับมา 3-5 ปี ก็ทำใจปล่อยลืมไปได้เลยครับ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ ติดดอยก็ติดดอยไปเลยนะครับ หรือประเด็นที่ 3 ถ้าคุณพี่มั่นใจมากๆเลยว่าตัวเนี้ยมันจะต้องกลับมา แล้วก็พี่ไปดูงบการเงินต่างๆ แล้วมัน perfect มันดี คุณพี่มี bias มีแนวโน้มแล้วว่ามันจะกลับมา คุณพี่เปลี่ยนไปอยู่ในพอร์ต DCA ก็ได้นะครับ อาจจะ DCA เพิ่มเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือนตลอด 3 ปี 5 ปีจำนวนเงินเท่านี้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  เพื่อที่คุณพี่จะได้หลุดดอยเร็วขึ้น ย้ำนะว่า DCA นะครับ ไม่ใช่ martingale นะ ไม่ใช่แบบว่าพอติดลบอยู่ 10,000 บาท เหลือเงิน 5,000 คุณพี่ยัดไปอีก 10,000 อย่างเงี้ยนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ DCA นะคำว่า DCA หมายถึงว่าคุณพี่ สมมติคุณพี่ซื้อฮิมไป10,000ติดลบ 50% เหลือ 5,000 คุณพี่ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น DCA แล้วกันเดือนละ 500 เดือนละ1,000ใส่ไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน หรือว่าจะไป DCA แนวรับก็ได้ทุกเดือนทุกเดือน เดี๋ยวก็กลับมา นี่คือการข้อที่ 3 นะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ คือถ้าเรามีหุ้นตัวอื่นนะครับที่มันบวกด้วยจำนวนเงินที่เสียไปเท่าๆกันเนี่ย คุณพี่ก็จับคู่คัดเลย จับคู่ขายพร้อมกันไปเลยครับเพื่อจะเอาถือเงินสดกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค อ๋อลืมบอก ขอให้ทุกคนพอร์ตโตๆครับ สวัสดีครับ